ค่ะ สวัสดีลูกค้าทั้งช่อง YouTube และ Facebook นะคะ
ร้อยละ 0.50 ต่อปีเพื่อสนับสนุนการฟื้นตัวของเศรษฐกิจแล้วก็เน้นมาตรการช่วยเหลือที่เป็น
วันนี้ทางเพจร้านชาญชัยแท็กเตอร์ของเรานะคะมาแนะนำสินค้ารุ่นนี้เลยค่ะกับรุ่น
นะคะแล้วก็
อิเซกิ NT 540 นะคะ
จะปรับปรุง
ตัวนี้นะคะ 40 แรงเทอร์โบนะคะ ตัวนี้นะคะของอิเซกินะคะ 40 แรงเทอร์โบนะคะ
เราสนับสนุนการปรับปรุงนโยบายที่ เรื่องแล้วก็
ตัวนี้นะคะราคาไม่แพงนะคะอยู่ที่ 365,000 บาทนะคะ 365,000 บาทนะคะอุปกรณ์ดันดินหน้านะคะ
และเดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่ะจะมีรายละเอียดชัดเจนออก
แล้วก็ผานไถใหม่นะคะ
18 นาทีโอ้โหตอนนี้โซเชียล
สวยๆสีสันเดิมๆเลยนะคะ คันนี้นะคะ เก็บแค่สีผานดันนะคะ
30,000 กว่ารายแสดงว่าประมาณเกือบ1 ชั่วโมงเนี่ยผู้ลงทะเบียนกว่า
สีเครื่องสีตัวเดิมเลยนะคะ
300,000 รายนะ
รถจดทะเบียนปี 59 นะคะ รถจดทะเบียนปี 59 นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ
ก็ 300,000 นะ
สนใจแท็กเตอร์มือสองนะคะ
9 โมงนะคะก็หมดแล้วนะคะเต็มแล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าวันนี้เนี่ยจะหมดถึงกี่โมงค่ะส่วนกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เดินหน้าเยียวยาชาวสวนลำไยให้นำเกษตรกรปรับปรุงลำไยให้มีคุณภาพนะคะ
โทรสอบถามนะคะ 0946022291 นะคะเบญจวรรณนะคะ สวยๆพร้อมใช้งานเลยค่ะคันนี้ พร้อมกาดหน้าหล่อๆเลยนะคะ
ยังไงก็นำเงินที่เกษตรกรจะได้นำไปลงทุนเตรียมการผลิตลำไยปรับปรุงคุณภาพต่างๆในฤดูกาลใหม่ก็ขอให้กำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนลำไยแล้วก็ทุกท่านด้วยค่ะ
แล้วก็ท่อลั่นอีกเช่นเคยนะคะ 365,000บาทนะคะดันดินหน้าผ่านไถใหม่นะคะมีบริการจัดส่งถึงบ้านนะคะ
วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามทุกช่องทางนะคะ
สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะกับแท็กเตอร์
เป็นความหมายว่าของ
อิเซกิ NT 540 40 แรงนะคะ โทรสอบถามได้นะคะ
โชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ
ราคานะคะต่อรองได้นะคะ จัดส่งได้นะคะ ลูกค้าอยู่จังหวัดไหนเราจัดส่งได้นะคะ เบอร์โทรตามนี้ได้เลยนะคะ กับร้านชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ หรือว่าทางหน้าเพจเรานะคะ เพจชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ โทรสอบถามได้นะคะ ตัวนี้นะคะ รถจดทะเบียนปี 59 นะคะ เรามาดูเลขไมล์กันนะคะ ตัวนี้ 365 ชั่วโมงนะคะ 365 ชั่วโมงนะคะ สีสันเดิมๆเลยนะคะ แม่ค้าเก็บแค่สีผ่านดันนะคะ อุปกรณ์ดันดินหน้านะคะ ผ่านไถใหม่นะคะ มาดูช่วงท้ายกันนะคะ สวยๆเลยค่ะ โทรสอบถามนะคะ เน้นย้ำนะคะ 0946022291 นะคะ พิกัดร้านเรานะคะ บ้านเกาะลำไย ตำบลวังบัว อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ บ้านเกาะลำไย ตำบลวังบัว อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ